สวัสดีครับ พบกับเซลล์ร้อยล้านครับ วันอาทิตย์ที่ผ่านมามีอีเวนต์สำคัญของคนกรุงเทพ โดยเฉพาะคนที่รักการวิ่งและรักสุขภาพ ซึ่งผมเองก็ได้เข้าร่วมนะครับ เป็นบางกอกแคปิตอลมาราธอน 2023 นะครับ เมื่อวันที่ 3 ที่ผ่านมา เป็นครั้งแรกเลยที่วิ่งฮาฟมาราธอน 21 กิโลเมตรนะครับ ท้าทายตัวเองตั้งแต่ปีที่แล้วละ เพราะปีที่แล้วเนี่ยวิ่ง 10 กิโลนะครับ ผ่านฉลุย เราก็คิดว่าตัวเรามีศักยภาพนะ มีเวลาอีกตั้ง 1 ปี ฝึกซ้อมอย่างมีวินัยนะครับ เข้ายิมนะครับ เป็นประจำเลย แทบจะไม่ขาดเลยนะครับ ก็เลยอยากจะเล่าให้ฟังครับว่าผมได้อะไร แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ย เอาไปใช้เป็นแนวคิดนะ ว่าการไปวิ่งการไปออกกำลังเนี่ย มันได้อะไรแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการขายนะครับ สำหรับผมเองเนี่ย ผมมองว่าการขายกับการออกกำลังนะครับ มันเหมือนกันเลย ก็คือเรื่องวินัย แล้วมันเป็นแก่นแท้ของความสำเร็จทุกอย่างนะครับ เลยก็ว่าได้ วินัยนั้นสำคัญขนาดที่ว่า มันจะกลายเป็นสันดานด้วยซ้ำนะ มันจะกลายเป็นนิสัย มันจะกลายเป็นสิ่งที่ คุณตื่นมาแล้วคุณวางแผนที่จะลงมือทำ การขายก็เหมือนกันครับ ประสบความสำเร็จเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องแท็กติกอะไรพิสดารเทคนิคปิดการขายเป็นร้อยเป็นพันเลยนะ มันเป็นเรื่องของวินัย ซึ่งผมอยากให้คุณมอง ว่าเซลล์อ่ะคือโปรแกรมฟิตเนส ที่ผลความสำเร็จเราก็คืออาจจะเป็นเรื่องมีซิกแพคอย่างเงี้ย มีเรื่องของหุ่นที่เป็นแบบในฝันนะ ในแบบนางแบบนะครับ นั่นคือเป้าหมายสูงสุด เปรียบได้กับการขายนะครับ แล้วถามว่ามันเหมือนกันยังไงนะ เรื่องก็คือกระบวนการนะ process นะครับ หรือว่า sales process ของเซลล์เนี่ยกว่ามันจะปิดยอดขายเนี่ย ฝรั่งมันไปทำการคิดมาแล้ว ว่าทำยังไงเซลล์มันถึงจะวัดผลได้ มันถึงจะฝึกได้อะแล้วมันไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์นะครับ แสดงว่ามันจะต้องมีโปรแกรมสิที่ทำให้สามารถ เอาไปใช้แล้วก็พัฒนาตัวเองวัดผลนะครับ ที่เป็นตัวเลขนะ อย่างทักษะการพูดอ่ะมันวัดไม่ได้ถูกปะคนเราอ่ะเกิดมาไม่เหมือนกันนะครับ จะให้พูดแบบผมหรือว่าผมพูดแบบอาจารย์บางท่านเนี่ย มันก็มาจากพื้นเพซึ่งมันยากมากนะครับ ที่จะสอน หรือมันต้องให้เวลากับการแบบ ไป ศึกษาเรื่องของภูมิหลังอะซึ่งแต่ละคนแบบเอาแค่บ้านก็ไม่เหมือนกันแล้วอะครับ สถาบันที่เรียนมาอย่างเงี้ย การศึกษาที่ได้มามันก็ต่างกันมากนะ ประสบการณ์ชีวิตมันต่างกันเหลือเกินนะ หรือชั่วโมงบินในการแบบไปขายของใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำยังไงดีที่มันจะ หาอะไรที่วัดผลได้และทุกคนทำได้เหมือนกันนะครับ ก็อยากให้ดูเรื่องของ sales process อย่างแรกเนี่ยเราจะต้องมีสินค้าและบริการถูกไหม เป้าหมายสูงสุดก็คือยอดขายซึ่งเราก็ตั้งไป10ล้าน100ล้านพันล้านอะไรก็ว่าไป สินค้าและบริการมันต้องเป็น สมการแรกนะครับที่เราจะต้องใช้เป็นจุดเริ่มนะว่ามันจะไปถึง100ล้านพันล้านได้หรือเปล่าก็คือของที่เราขายใช่ปะ ของที่เราขายจะเป็นตัวบอกว่าลูกค้าคือใคร ถูกไหมอันนี้ชัดเจนก็คือว่า อย่างเช่นผมขายเรื่อง IT อย่างเงี้ยซึ่งมันเหมาะกับองค์กรขนาดใหญ่ผมก็จะได้รายชื่อขึ้นมาแล้ว อาจจะ10บริษัท100บริษัทพันบริษัทอะไรก็ว่าไป แต่นั่นคือ ลูกค้าที่ผมจะต้องทำการบ้านมาอย่างดีครับว่า ทำยังไงถึงจะให้มันเหมือนกับ เรื่องของ ตัวสินค้าและบริการนะครับที่มันตรงกันที่สุดใช่ไหมครับ ทีนี้รายชื่อที่ได้มามันก็เหมือนกับโปรแกรมที่เราต้องทำนะก็คือเราต้องบรรลุเหมือนเกมก็เป็น quest ใช่ไหม ก็คือปิดลูกค้าได้อย่างเช่นมี100เจ้าคัดมาแล้วเราบอกว่าเจ้าละ1ล้านเนี่ยมันได้100ล้านถูกไหม มันเกิดความคิดแล้วครับที่ทำยังไงที่จะเข้าไปขายลูกค้ากลุ่มนั้น นะครับ100เจ้าพันเจ้าหมื่นเจ้าอะไรก็ว่าไปนะครับก็ต้องหาวิธีการละในการเข้าเจอลูกค้า ก็บอกว่ามี2วิธีนะอันแรกก็คือแบบเซลล์ขนาดแท้ถูกไหม มันก็เหมือนกับไปออกกำลังกายอะเซลล์ขนาดแท้ก็คือเราต้องกด02เราไม่รู้จักใครใช่ปะเราก็ต้องแบบไปเคาะประตูบ้านไปแวะบริษัทลูกค้าแบบไม่ได้นัดด้วยซ้ำนะนั้นสมัยก่อนใช่ไหมครับซึ่งมันก็นานไงเขาเรียกว่าทำแบบ ตามมีตามเกิดและดวงใช่ไหมครับหรืออาจจะมี connection เนี่ยเมื่อก่อนอาจจะลูกค้าเก่าเนี่ยมันก็จะหากินได้ประมาณนึง แต่เดี๋ยวนี้มันก็มีเครื่องทุ่นแรงเยอะนะครับตัวช่วยก็คืออย่าง การทำโฆษณาหรือว่าทำ inbound lead นะ inbound marketing เนี่ยการทำเว็บไซต์อย่างเงี้ยให้ลูกค้าเป็นฝ่าย search มาเจอการยิงโฆษณาต่างๆเห็นปะจัดอีเวนต์อย่างเงี้ยมันก็เป็นวิธีการที่ทำให้ทุ่นแรงในการให้ lead อ่ะกับเรานะครับมาเจอกัน เหมือนกับเข้ายิมไหมตอนแรกคือโอเคเราตั้งเป้าแล้ว เรามีตัวช่วยให้ไปถึงเป้ามากขึ้นเช่นอะไรอ่ะพวกอาหารเสริมเห็นไหมพวกเวย์โปรตีนพวกอะไรอ่ะวิตามินพวกเนี้ย กินอาหารที่มันดีใช่ป่ะมันก็ช่วยได้แต่ก็อย่างที่บอกครับมันก็ต้องไปลงมือทำต่อก็คือว่ากิจกรรมสามัญนะอย่างการขายอ่ะมันก็จะเป็นเรื่องการต้องเจอลูกค้าให้ได้นำเสนอ present ต่างๆนะครับ ต่อมาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของ ยิมเนี่ยมันก็ต้องไปวิ่งไปออกกำลังกายใช่ไหมนะครับอันนี้ก็คือกิจกรรมสามัญละเพราะฉะนั้นเซลล์อ่ะเวลาเราใช้วิธีการหรือเราหา lead อะไรเองได้แล้วเนี่ยมันก็เหมือนฟิตเนสก็คือเราต้องขยันได้นัดลูกค้าก่อนนะครับ มันก็เป็น stage ถัดไปครับก็คือเข้าไปเจอลูกค้าแล้วอ่ะมันก็คงไม่ใช่แบบหลับหูหลับตาขายของใช่ปะมันก็ต้องแบบทำการบ้านถามคำถามกับลูกค้าอย่างเงี้ยเราถามทำไมเราก็ต้องถามเขาว่า มันมีอะไรที่เราเห็นแล้วเป็นปัญหาแล้วเราช่วยเขาได้ไหมหรือว่าเราเห็นแล้วเราทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นอย่างเงี้ย อะไรที่มันตอบโจทย์นะครับแล้วเราค่อยนำเสนอใช่ป่ะที่มันตอบโจทย์ ไอ้นำเสนอให้เฉียบคมอ่ะมันก็เหมือนออกกำลังกายที่ เรามีโปรแกรมมาอย่างดีเราทำการบ้านเรามีตารางว่าวันเนี้ยเราจะออกเรื่องอะไรเราจะออกข้างบนหรือเราจะออกท่อนล่างใช่ปะหรือเราจะไปเน้นแบบวิ่ง cardio อะไรเงี้ยทุกอย่างมันต้องมีโปรแกรมนะไม่ใช่แบบทำงานแบบสเปะสปะเนี่ยมันเหมือนกันเลยครับ ยิมกับการ present ลูกค้าก็เหมือนกัน present เนี่ยมันก็ต้องเลือกสินค้าและบริการเนี่ยเราเตรียมมาเป็น10อย่าง100อย่างมันอาจจะตรงสัก 2-3 อย่างเนี่ยเราก็ present ในที่มันตรงก่อน เหมือนออกกำลังเราก็ต้องออกกล้ามเนื้อที่มันโดนจริงๆถูกไหมที่มันแบบ เป็นส่วนเป็นท่าที่ถูกต้องอ่ะ วิธีการที่ถูกต้องนะครับจะทำให้บรรลุเป้าหมายเร็วขึ้นนะออกกำลังก็เหมือนกันนะครับ สิ่งที่มือใหม่กับ มืออาชีพมันต่างกันเลยออกกำลังก็คือมือใหม่เนี่ย ไม่ได้ศึกษานะครับหรือว่าไม่ได้แบบ ดูวิธีที่มันถูกเนี่ยพอไปมันก็เล่นไม่ถูกพอมันไม่ได้ผลนะครับไปนานๆเข้าอ่ะคือเข้าบ่อยแต่มันไม่ค่อยได้ผลเนี่ยมันก็ท้อครับพอท้อก็เลิกถูกปะ มันต่างกับคนที่เล่นถูกวิธีแต่แรกอ่ะแรกๆอาจจะแบบ ไม่ได้ยกอะไรได้หนักมากใช่ป่ะแต่มันทำถูกวิธีกินอะไรที่มันถูกต้องเห็นไหมผลลัพธ์มันก็ไวขึ้นพอไวขึ้นร่างกายมันแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นมันยิ่งมีกำลังใจถูกไหมมันก็เล่นได้หนักขึ้น performance มันดีขึ้นนะครับเซลล์ก็เหมือนกันครับ present ได้อย่างเฉียบคมเนี่ยเราวัดผลสัมฤทธิ์และในการ present ลูกค้าเนี่ยก็คือ เราจะต้องออกใบเสนอราคาให้ได้นะมันก็วัดผลได้ต่อละตอนแรกเราบอกว่าวัดผลจากการแบบได้ lead ลูกค้าได้นัดลูกค้าใช่ป่ะอันนี้เราเริ่มวัดแล้วไปเจอแล้วเราเฉียบคมเนี่ย ราคามันออกมาถูกไหม อย่างที่บอกคือมันอาจจะขายได้ตั้งแต่วันแรกก็ได้นะครับตามมูลค่านะคุณต้องจำไว้มูลค่ายิ่งแพงอ่ะมันยิ่งต้องใช้เวลานะครับเป็นแสนเป็นล้าน10ล้าน100ล้านเนี่ย บางทีใช้เวลาเป็นวันเป็นอาทิตย์เป็นเดือนก็มีนะครับหรือหลายเดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีขั้นตอนติดตามงานติดตามผลใช่ป่ะคือไอ้ช่วงระหว่างเนี้ยที่เราทำ pipeline นะภาษาเซลล์เห็นป่ะ quotation มันออกเนี่ยมันต้องตามงานมันก็เหมือนกับฟิตเนสอ่ะที่เราก็ต้องแบบตามเก็บรายละเอียดเนาะในกล้ามเนื้อที่เรายังไม่ได้ใช้เห็นไหมกล้ามเนื้อที่ยังไม่ได้ออกมันก็ต้องเก็บให้พร้อมให้ครบแล้วก็เติมสารอะไรเข้าไปจนกล้ามเนื้อ มันโตขึ้นมานะครับอย่างถูกวิธีนะครับเซลล์ก็เหมือนกันเราตามงานเราติดตามผลนะอย่างเช่นการ demo การทำสาธิตสินค้าอย่างเงี้ยการให้ทดลองใช้การปรับข้อเสนอการไปดูหน้างานแก้ไขอะไรเงี้ยมันคือการปรับให้ โปรเจกต์อ่ะมันดูเป็นไปได้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยติดตามงานก็จะต้องบันทึกผลใช่ไหม เหมือนกันนะครับอย่างการเข้ายิมที่ดีมันก็ต้องมีการจดบันทึกนู่นนี่นั่นมีเครื่องอะไรที่เก็บข้อมูลมีแอปใช่ปะเซลล์ก็เหมือนกันครับก็ต้องมีแบบเก็บข้อมูลวัดผลว่า lead ลูกค้าเราไปคุยกับใครโจทย์เราได้อะไรไหม ตามงานกี่ครั้งแล้ว pipeline ออกหรือยังรวมเป็นตัวเลขเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่เนี่ยมันก็ควรจะอยู่ใน sales report หรือ CRM ถูกปะเพราะว่าเราคงไม่ได้เปิด pipeline แค่1 pipeline ใช่ไหมบางทีลูกค้าเราเป็น10เป็นร้อยเนี่ยมันก็จะต้องแบบทำอะไรที่จดจำได้เพื่อเอา CRM มาวางแผนถูกไหมครับเอามาวางแผนการขายเอามาวางแผนตามงานมันก็เหมือนกับการฟิตเนสอะที่เราก็ต้องวางโปรแกรมว่าแบบ เรา ใช้ โปรแกรมถูกไหมนะครับหรือเราต้องไปเพิ่มไปลดส่วนไหนนะครับเพื่อให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุด นะครับทีนี้มันก็ต้องไปต่อเนื่องกับการอย่างต่อรองเจรจาเนาะ ดีล ข้อโต้แย้งต่างๆซึ่งมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรถ้าเกิดว่าเราทำมาได้ดีแต่แรก ข้อโต้แย้งเราก็ตอบไปตามจริงนะครับหรือว่ามันมีส่วนบางอย่างที่เขากังวลใจไม่เข้าใจเนี่ยเราก็ต้องหาสาเหตุให้เจอนะครับระบุถึงเหตุผลตรงนั้นแล้วก็แก้ให้เขาให้ได้นะครับจนลูกค้าแบบสบายใจจริงๆที่จะจ่ายนะครับไร้ข้อโต้แย้งนะ ต่อรองเจรจาก็ผลประโยชน์นะครับอาจจะมีเรื่องส่วนลดของแถมอย่างเงี้ยเราก็ดูว่าอันไหนมันเป็นไปได้มากแค่ไหนนะครับก็ปิดการขายเห็นไหม ลูปเนี้ยมันก็จะวนกลับมา เหมือนกับเข้ายิมเลยครับอย่างการซ้อมวิ่งใช่ไหมตอนแรกเราโอเคตั้งเป้าไว้ที่5โลเนี่ยเราทำได้ละ เราเพิ่มประสิทธิภาพได้อีกนะครับเช่นเราวิ่งให้มันเร็วขึ้นภายในเวลาที่สั้นลงเห็นปะการขายก็เหมือนกันถ้าคุณแบบ กลับไปสู่กระบวนการแรกใช่ไหมการหาลีดที่เฉียบคมขึ้นการเข้าพบลูกค้าที่ใช้เครื่องมืออย่างถูกวิธีมากขึ้นอย่างเงี้ยการถามคำถามนำเสนอที่มันทำการบ้านแล้วมันมีความเชี่ยวชาญจริงอ่ะโดยเฉพาะถ้าเซลล์ที่ผ่านสนามมานานเนี่ยจะมีประสบการณ์ใช่ไหมมันก็ทำให้การนำเสนอหรือการทำอะไรมันง่ายขึ้น นะครับอันนี้มันเป็นจุดที่ดีมากๆของการได้ลงมือทำนะครับทุกวันนะเพราะฉะนั้นการขายเนี่ยโชคดีมากที่เราได้ทำธุรกิจทุกวันนะต้องมองอย่างนี้เราได้ฝึก skill ในการเป็นมืออาชีพนะครับ ดีขึ้นเรื่อยๆนะ เราได้ประสบการณ์เยอะมากนะครับทั้งผิดหวังและสมหวังถูกป่ะเหมือนเข้ายิมเลยนะครับ มันมีบ้างที่เราอ่ะก็รู้สึกว่าเราล้มเหลวเราท้อแท้เรายกไม่ไหวใช่ป่ะกลับมาสู้ใหม่เห็นไหมกลับมากินกลับมาดูแลตัวเองใหม่ฟิตร่างกายใหม่มันก็จะเพิ่ม performance มากขึ้นนะครับเหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมได้เนี่ยจากการฝึกซ้อมกับตัวเองเนี่ยคือเรื่องพวกนี้จริงๆ คือเรื่องวินัยที่มันเอามาใช้กับชีวิตประจำวันได้ ผมรู้สึกเลยครับว่าตัวเองมันเหมือนจะไร้เทียมทานขึ้นเรื่อยๆตัวเองดูเป็นคนที่ แบบเหนือ ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยคุณไปเหนือคนอื่นมันเลยแบบนั้นนะแต่คุณรู้สึกว่าคุณ ไม่มีอะไรที่ทำให้คุณยอมแพ้ได้ถูกไหมครับคุณเจ็บปวดคุณเหนื่อยคุณเสียเหงื่อคุณแสบ กับเรื่องออกกำลังแทบทุกวัน ว่าตรงๆมันไม่ได้ตังค์ด้วยนะครับ เสียตังค์ด้วยนะ จ้างเทรนเนอร์ จ้างคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ย แล้วแบบ เราต้องมาทำเรื่องแบบเนี้ยเป็นประจำเนี่ย แต่เราก็เอาชนะใจตัวเองได้ถูกปะบางวันเนี่ยเราเหนื่อยมาก เราอยากที่จะกลับบ้านนอนสบายๆ แต่เราก็โอเคแบบ กล้าที่จะพาตัวเองอะครับ มาตรงนี้อย่างเงี้ย บางทีมันถึงขั้นต้องหักดิบเลิกล้มเรื่องของอะไรอะปาร์ตี้กับเพื่อนฝูงอย่างเงี้ยต้องเสียสละเวลาบ้างเงี้ย นึกออกปะแล้วทีนี้เราก็ทำในสิ่งนั้นน่ะได้อย่างเต็มที่ตลอดนะครับ นั่นน่ะคือข้อดีจริงๆเลยครับ ของการออกกำลังแล้วก็เอาเรื่องการขายเนี่ยมาผูกกับวินัย นะ ผมบอกเลยว่า คุณลงมือทำเถอะครับ แล้วคุณจะโคตรไร้เทียมทานนะครับ อันนี้ฝากจากการไปวิ่ง คอร์สวิ่ง มาราธอนระดับโลกมาครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ลงมือทำอย่างผมครับ แล้วคุณจะรู้เลยว่าเนี่ยเหมือนผมเนี่ย ผมเอาพลังเอาเวลาอะไรมาทำเยอะมาก นะ ผมทำเรื่องอะไรคอนเทนต์วิดีโอบทความเพจอะไรคือเยอะมากๆจริงๆครับ เพราะว่าผมมีพลังมากกว่าคนอื่นนั่นเองนะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วติดตามกันครับกับเซลล์รอนคลิปถัดไปขอบคุณครับ